สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin อีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่ามันมีกิจกรรมมาใหม่ อย่าเรียกว่ากิจกรรมเลย มันก็คือกงล้อเสียตังค์นั่นเองนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือ โอ้เยอะเลย แต่ไฮไลท์ก็คือตัวนี้ครับ สัตว์ขี่ช้างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำยังไง แล้วก็ไอ้วงล้อเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วย เลือกแบบไหนถึงจะคุ้มนะครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเงินแนะนำร้านนี้เลย Easy Card ครับ จำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับไอกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยมันมี 3 อันแล้วนะครับ อันแรกเป็นสงครามปืนฉีดน้ำเราก็แค่ไปลงดันกับเพื่อนนะครับ แล้วก็สะสม เนี่ยทำภารกิจให้ได้ตามนี้แล้วก็ได้ของมาครับ อันนี้ไม่ยากเกินไปครับ ส่วนอันที่2ก็แค่ล็อกอินก็ได้ของไปเลย แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือกงล้อสุ่มดวง แต่อย่าเรียกว่าสุ่มเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องสุ่มทั้งหมดเลยครับ ใครที่เป็นสายเติมนะ เพื่อเอารางวัลสุดท้ายก็คือช้างนั่นเอง มันไม่มีทางออกอันแรกหรอก <laughs> อ่ะทีนี้ไอ้กงล้อเนี่ยทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาอะไรบ้าง คือในวงล้อเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 อัน แต่มันล็อกให้เราละ 3 อันก็คือช้าง 1 อัน แล้วก็ซูเปอร์เพชรคูปอง 1 อัน แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ultra rare card คูปองครับ ซึ่ง 3 อันที่มันล็อกให้เนี่ยมันดีมากอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องเสีย ส่วนอีก 5 อันที่เราจะล็อกเนี่ยควรจะเอาอะไรบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมเนี่ยตัดทิ้ง 2 อันนี้ไปแล้วกันก็คือ Spirit Dew เนี่ยไอตัวนี้ก็เอาไว้ฝึกสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันได้ง่ายได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เลยไม่เอาอันนี้ตัดทิ้งไปอันนึง แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Spirit Dew เนี่ยมันก็สามารถหาซื้อได้นะครับ นี่มันก็จะ 1 อันเนี่ยใช้ 10 เพชรครับ ในเนี่ยมันให้ 100 อันก็เท่ากับ 1,000 เพชรแต่ผมไม่เอาเพราะว่าผมมีเยอะนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยคือกันแตก กันแตกนี่ก็หาซื้อได้เหมือนกันครับนี่อันนึงใช้ 90 เพชร ซึ่งในนี้เนี่ยมันให้ 10 อันก็จะเท่ากับ 900 เพชรนะครับ คือถ้าเทียบเป็นมูลค่าเนี่ยกันแตกถูกกว่านะครับอันนี้แพงกว่า แต่นี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครใช้อะไรนะครับต่อมาพูดถึง guild token อันนี้หาซื้อได้ครับ guild token เนี่ยหาซื้อได้จากร้านค้าเพชรนะ จริงๆ guild token ซื้อได้จากเหรียญแมวด้วยนะครับ ก็จะอยู่นี่ตรงนี้ คือทุกอันน่ะมันใช้แมวซื้อได้เลยครับ แต่ผมว่าในอย่างกันแตก Spirit Dew หรือว่า guild token ใช้เหรียญแมวซื้อได้ แต่ผมว่า3อันเนี้ยมันใช้เพชรซื้อคุ้มกว่านะครับ นี่ guild token 500 ชิ้นใช้ 250 เพชร ซึ่งในนี้เนี่ยให้ 2,000 guild token ก็จะเท่ากับ 1,000 เพชรนะ เพราะฉะนั้นที่เป็นมูลค่านี้ก็ยังพอโอเคอยู่นะ 1,000 ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย1แพ็คเลือกโอลิได้ 5 แต่ว่าในเนี่ย มันมี 20 แพ็คนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้โอลีทั้งหมด 100 ก้อน ถ้าคิดเป็นมูลค่าโอลี100 ก้อนเนี่ยมันก้อนละ 10 นะ ก็จะ 1,000 เพชรเหมือนกันครับ แต่ว่าโอลีเนี่ยมันหาซื้อยากกว่า มันจำกัดอาทิตย์หนึ่งแค่ 20 เองถ้าเราใช้ diamond ซื้อนะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวโอลีเนี่ยเราต้องเลือกเลยครับ เราห้ามพลาดเด็ดขาด ต่อมาเป็นกาชา ticket นะครับ กาชา ticket เนี่ยก็หาซื้อได้จากเพชรเหมือนกันครับ อันนึงใช้ 120 แต่มันจำกัดแค่อาทิตย์ละ 2 อันเองครับ <laughs> ซึ่งน้อยนะ พอถ้าเทียบเป็นเพชรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 1,200 เพชร ยังไงก็คุ้มครับ ซึ่งถ้าดูเป็นแมวเนี่ยก็ 120 เท่ากัน เท่าที่ดูนะครับ ราคาแมวกับราคาเพชรนี่จะเท่ากันเลยนะ ไอ้2ล้านนี้เนี่ย ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว เฟือง R นะครับ อันนี้ได้ 20 เฟือง ซึ่งใน diamond เนี่ยมันจะเป็นแค่เฟือง N นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้หาซื้อเป็นเพชรไม่ได้ ต้องซื้อจากเหรียญแมวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเฟือง R 1 เฟืองเนี่ยจะใช้ 66 เหรียญแมวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปคูณ 20 ก็จะอยู่ที่ 1,320 เหรียญแมว เพราะฉะนั้นอันนี้นี่ต้องเลือกเลยครับ เพราะว่าไม่มีใน Diamond Shop นั่นเองนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Fame Box อันนี้จะให้ Fame Point 60 หน่วยต่อ 1 กล่อง อันนี้มีทั้งหมด 100 กล่องก็จะได้ 6,000 หน่วยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันดีกว่าครับ ถ้าดูที่ร้านค้าเพชรเนี่ย ตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็น small frame box นะ แต่ผมจะเทียบอย่างนี้แล้วกัน ไอ้ small frame box เนี่ย 15 point ดูที่ point เลยนะครับ 15 point เนี่ยใช้ 5 เพชร ถ้า 60 point ก็จะต้องใช้ 20 เพชรนะครับ คูณ 4 เข้าไป เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ย1กล่องใช้ 20 เพชร อันนี้แบบเทียบให้เห็นภาพนะ แล้วก็อันนี้100กล่องครับ เท่ากับมูลค่า 2,000 เพชรนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้คุ้มมากครับ ต้องกดเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โห เราใช้เยอะอยู่แล้วไอ้ fame point เนี่ย แล้วโอ้วันหนึ่งจำกัดแค่ 50 เพชร ซึ่งไม่พอหรอกครับ <laughs> ไม่พอแน่นอน อีกอย่างเนี่ย เจ้าตัว fame box เมื่อกี้เนี่ย ใช้เหรียญแมวซื้อไม่ได้ด้วยนะ ไม่มีให้ซื้อนะครับต่อมาก็จะเป็น3อันสุดท้ายละ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะออก 3อันสุดท้ายนี่แหละ ก็คือ super pet คูปอง ultra rare card คูปอง แล้วก็ช้างนี่คือสุดท้ายแน่นอน เรามาดู 3 อันสุดท้ายก่อน เพชร ไอ้สุ่มสัตว์แดงเนี่ยคือคุ้มมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย คือร้านค้าเพชรเนี่ยมันซื้อได้จริงครับ แต่มันได้แค่อันหนึ่ง500นะ ถ้า 10 อันก็1,000เพชรถูกไหมครับ แต่มันจำกัดสัปดาห์หนึ่งแค่ 5 ครั้งเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสุ่มหาสัตว์แดงแบบเร็วๆเนี่ย ยังไงก็ไม่เพียงพอนะ ถ้าเกิดเรามาดูที่ราคาเหรียญแมวเนี่ย อันนึงก็ใช้ 100 เลยนะครับ ต่อให้มันลดราคาเนี่ยมันก็เหลือ 90 อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็แพงอยู่ดีครับ อันนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นเพชรก็ประมาณ 1,000 เพชร เป็นแมวก็ประมาณ 1,000 แมวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คุ้มอยู่ แล้วก็มาดูอันนี้ครับ Ultra Rare Card ก็คือโอ้โหอันนี้ดีมาก Ultra Rare Card เนี่ยหาซื้อแบบเพชรไม่ได้นะครับ ต้องซื้อที่เหรียญแมวเท่านั้น ซึ่งเหรียญแมวเนี่ยอันนึงใช้ 200 แต่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือตั๋ว 160 ครับ แต่ผมก็จะลองคิดแบบราคาเต็มนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย5ตั๋วก็จะอยู่ที่ 1,000 แมวนะ ก็คุ้มอยู่ครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนั่นก็คือช้างนั่นเอง ช้างเนี่ยนอกจากจะได้เท่ได้หล่อแล้วนะครับ เรายังได้ status ด้วยเป็น PATK MATK อย่างละ 1% แล้วก็ max เลือด 300 นะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูสัตว์ขี่ที่ใช้เหรียญแมวซื้อนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห แพงๆทั้งนั้นนะ 5,000 5,000 4,000 5,000 2,000 ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 2,000 เลย ไม่นับไอ้ฉลามอันแรกนะ ที่มันมีโปรโมชั่น 7 วันแรก 1,200 อ่ะอันนั้นนะคุ้มครับ แต่ถ้านับอันนี้คือขั้นต่ำ 2,000 คือแกะนะ ซึ่งดู status ของแกะสิครับ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้ฟาร์มประเภทสัตว์ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกอาชีพด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ช้างนี่ตอบโจทย์กับทุกอาชีพมากกว่านะครับ ถ้าเทียบง่ายๆเลยก็คือช้างเนี่ยประมาณอย่างต่ำ 2,000 2,000 ถึง 5,000 แมว ยังไงก็คุ้มครับ เสร็จแล้วเราควรจะ เลือกอันไหนนะครับ เราไม่เลือกได้ 2 อันเนาะ เพราะฉะนั้นผมตัด Spirit Del กับกันแตกออก เหตุผลก็คือผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ 2 อันนี้ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะ อันนี้ความคุ้มอยู่ที่แต่ละคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมอะคิดว่า2อันนี้ผมไม่ได้ใช้ มันก็เลยไม่คุ้มสำหรับผมนะ ที่เหลือผมก็จะเลือกหมดเลย เนี่ยถึงตรงนี้เลือกหมดเลยครับ ทีนี้ผมสุ่มไปแล้วทีหนึ่งครับ ครั้งแรกเนี่ยใช้2เหรียญ ครั้งที่2ใช้5 ครั้งที่3คาดว่าจะใช้10เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยใช้กี่พันแมว อ่ะที่ผมคำนวณไว้ตอนแรกเนี่ย1เหรียญสุ่มเนี่ยใช้60เหรียญแมวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องเหมาตู้มันทั้งหมดแหละ เพราะมันจำกัดการซื้อทั้งหมด67นะ อันนี้ผมซื้อไปแล้วครั้งแรกนะครับ2เหรียญ ผมคิดว่ามันต้องซื้อหมดก็คือ67เหรียญแน่นอน เพื่อสุ่มล้างตู้ครับ ผมเอา67เนี่ยคูณกับ60เหรียญเลย อันนี้คือจำนวนเหรียญแมวที่ใช้ทั้งหมดครับ 4,020 แต่ว่าเราได้ทั้งตู้ครับ ผมมองว่าคุ้มนะ ผมว่าแค่ช้างตัวเดียวเนี่ย ก็เทียบเท่ามูลค่า 4,000 แมวแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูสัตว์ขี่นิดนึง สัตว์ขี่เนี่ย 5,000 4,000 นะ อ่ะ เดี๋ยวดูครับ นี่อันนี้ดู status ครับ max เลือด 100 สร้าง damage กับขนาดกลาง 2% อันนี้ก็โอเค แต่อันนี้ 5,000 นะฉลามนี่ 4,000 อันนี้ดีครับ damage P damage M damage บวก 1.5 ส่วนอันนี้ได้รับ heal แรงขึ้น 5% แล้วก็ลด cooldown 2% ส่วนอันนี้ได้ max เลือด 0.5% P damage M damage อย่างละ 0.5 แล้วก็อันนี้ Dex 4 boost damage 2เห็นไหมว่าแต่ละอันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ปานกลางดีสุดเหมือนจะเป็นอันนี้นะฉลามซึ่งประมาณ 4,000 หรือว่าอันนี้ก็โอเคที่ตีขนาดกลางได้ 2% ก็ราคา 5,000 เพราะฉะนั้นช้างเนี่ยอย่างต่ำก็ต้องมี 4-5,000 และแน่นอนครับไม่มีทางต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นนี่ยังไงก็คุ้มมากครับช้างอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับผมก็จะค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆครั้งแรกผมคลิกไปแล้ว ใช้2เหรียญนะครับ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยใช้5ครับผมก็ซื้อมา300สุ่มไปครั้งที่2ได้เป็นเฟือง20อัน อ่ะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ พอครั้งที่3เนี่ยจะใช้10แล้วผมคิดว่าหลังจากนี้ก็จะ10ทุกอันเท่ากันครับ ไปซื้อเลย10ปึ๊บ สุ่มไป ได้ guild token 2,000 ครับ ทีนี้เนี่ยน่าจะคุ้มละใช้ทีละ10ครับเพราะฉะนั้นเหมามาเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเหมาเอาทีละ10แล้วกัน โอเค อ่ะไปครั้งที่4ได้อะไรครับ โอ้ได้ซุปเปอร์เพชรครับสัตว์แดง10อันมาครั้งที่4แต่ว่าเราจะเอาช้างครับสุดท้ายผมว่าก็ต้องเหมาอยู่ดีแหละ แต่ยังไม่เหมาครับเผื่อได้ก่อน อ่ะโอเคไปต่อครับครั้งที่5ได้อะไรครับได้กาชา ครั้งที่6ไป ได้การ์ดแลครับผม5ใบ 50% ผมว่าช้างออกสุดท้ายแน่นอนไป ต่อไปครับ ครั้งนี้ก็น่าจะได้ โอลิไป ครั้งที่7ครับเห็นไหม มันต้องสุดท้ายอยู่แล้วช้างอ่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายครับเหมาตู้ ไปโอเคช้างแน่นอนใครที่จะหวังช้างอันแรกบอกเลยว่ายากครับเพราะมันให้อันสุดท้าย มาแล้วครับผม เมื่อสุ่มหมดแล้วมันจะมีกล่องฟรีข้างบนให้เรามารับด้วยนะครับอีก3กล่องได้เพชรคูปอง10ได้ที่อัพ EXP สัตว์เลี้ยงสีม่วง5อันแล้วก็สุดท้ายได้ขนนกใหญ่สีม่วง30ชิ้นเลยนะครับผมปลดล็อกครับนี่เรียบร้อยเปิดใช้เลยครับผม มันก็ต้องใช้แล้วหรือเปล่าไหนขี้หน่อยสิ หือ มาแล้วครับผม ตัวมันก็ใหญ่อยู่นะไม่ใช่ตัวเล่นๆนะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมเอาไปสุ่มกาชาสุ่มอะไรเพิ่มด้วยละกันไปอันนี้มัน10ครั้งเนาะมันก็จัดไปเลยละกัน10มา หยอดลงโถ หุยเหมือนจะเป็นทองนะเหมือนจะทองนะ โอ้ได้แว่นมาอันนึงครับ นี่ก็โอเค ได้แว่นมาอันหนึ่งครับ แว่นทองแล้วก็มาดูการ์ดกันครับ สุ่มการ์ดธรรมดา5เอาธรรมดาก่อน ไปเลยครับ เขียว เขียว เฮ้ย มีฟ้าหนึ่งครับ คอนูทัสอันนี้ก็โอเค ไปครับครั้งที่3เขียว เอ้ย เมื่อกี้4ละ ต่อไปสุดท้าย โอ้เขียว4ฟ้า1อ่ะ ไป ต่อไปพรีเมียมครับ อุ้ย อันนี้แหละ ผมต้องลุ้นสีม่วงแล้ว ไปพรีเมียมครั้งแรก ไปเลย อุ้ย ได้ฟ้า ฟอร์มเลทลด 15% ก็โอ้เฉยๆอันนี้ ต่อไปครับ ไปเลยอุ้ยอันนี้เน่าจัด ใบที่3ไป โอ้โคตรเกลือ ใบที่4ใบสุดท้าย ไป โอ้เกลือหมดเลย <laughs> โคตรเกลือ แล้วก็สัตว์แดง เมื่อกี้ซื้อมา10ตัวครับ แต่ผมมี15กดไปเลย3ที อยากได้มากเลยไม่ได้ทีโหยมา อู้นึกว่าได้ ไม่ใช่ อู้2มา2ตัวเลยเหรออุ้ยแสดงว่าดวงกำลังมาครับ ไปอีก ไม่มีไม่มา คลิกสุดท้าย ไป โอ้ไม่มาครับ สงสัยต้องการันตี เอาวะขาดอีก40 <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปเสียตังค์ในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม